บายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสมองสุบอนจ้ะเด้อ มื้อนี้แพรวาสิมารีวิวเนาะจ้ะเนาะรีวิวถนนหนทางให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ อันนี้เข้าไปอะไร จากไฟแดงดูอันจะ
ไปลัดออกเฉลิมพระเกียรติจักรราช
เอออันเส้นนี้นะ
คือลัดออก
เส้นทางลัดออกเฉลิมพระเกียรติจ้ะอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
จากสี่จากสี่แยกไฟแดงที่ไม้ทางลัด
จากสี่แยกไฟแดงพิมายไปทางลัดไปอำเภอเฉลิมพระเกียรติจ้ะ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ อันนี้ทางนี้ยังไม่เคยได้รีวิวจักทีจ้ะพี่น้องจ๋าเลยสิ มาถ่ายรีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะเนาะเบิ่งนำกันเลยจ้ะเด้อ ถนนถนนเส้นนี้เพิ่งสิขยายแล้วจ้ะขยายใหม่จ้ะ สิทำเสร็จจ้ะ ถนนทางนี้ที่รถหลายๆในเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าถนนมันแยกจากมาจากอำเภอเฉลิมพระเกียรติจ้ะ หาอำเภอพิมายจ้ะ อันนี้แหละในโรงเรียนนั่นน่ะ ใช่นะ โรงเรียนไอนิว ออนิวกับไอเดีย เป็นเด็กหน่อยศูนย์เด็กศูนย์โรงเรียนนั่นโรงเรียนศูนย์เด็กหน่อยก็ ถนนเส้นนี้เพิ่งสิสร้างแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าเพิ่งสิขยายเสร็จจ้ะ แยกมาแต่อำเภอเฉลิมพระเกียรติโน่นมองไปว่าเคยไปถ่ายเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะเส้นโน่นจ้ะ เส้นอันนู้นเส้นไอ้ จักรราชใช่ไหมทางนู้น ไม่ใช่เนาะเส้นไอ้
เป็นไปจักรราชก็ได้
เออเส้นไปจักรราชจ้ะพี่น้องอันนี้แต่ว่าทางนี้ยังไม่เคยถ่ายจ้ะพี่น้อง
เฉลิมพระเกียรตินู่น หลังหิน
น้ำท่าก็ขึ้นเต็มเปี้ยเลยพี่น้องเอ้ย ตามเขาเขาก็นั่งแซนี่ออกร่วงพี่น้องจ๋าน้ำก็กำลังมาแล้วจ้ะ พาหมองพาพี่น้องเบิ่งถนนหนทางจ้ะ อันนี้ก็เป็นสนามกีฬาจ้ะพี่น้องจ๋า สนามกีฬาจ้ะ ถนนเส้นนี้เจริญนะพี่น้องจ๋าเพราะว่า ไม่ว่าบ่ได้มานานเด้อพี่น้องเอ้ย แต่บอกไงซะหลายปีไปว่าย้ายมาอยู่นี่ย้ายมาอยู่อำเภอพิมายนี่ก็ เจ็ดปีปีนี้จ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวไปไหนนี่
ไปนู่นเลยบ้านตานมาได้
เออไป แยกไปอันนี้นะ
แยกหมู่บ้านบ้าน
แยกหมู่บ้าน
บ้านหัวตำนบบ้านตาล
อันนี้พาพี่น้องเบิ่งยาวๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ ไปบ้านหัวทำนบบ้านตาลไปจ้ะ อันนี้มันเป็นถนนเขาในหมู่บ้านนะจ้ะ พาไปเบิ่งยาวๆเลยมื้อนี้ พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่พี่น้องจ๋า เบิ่งแน่จ้ะป่ะ เบิ่งแน่จ้า ถนนกำลังเรืองจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้เกี่ยวท่านพี่น้องจ๋าอันนี้เกี่ยวท่านเกี่ยวเดี๋ยวไปใหม่ๆเลยจ้ะ จ้ะฟังนี่จ้ะ
สามารถรีสอร์ท
ฟังนี่เบิ่งเอาจ้ะพี่น้องน้ำ เบิ่งเอาจ้ะน้ำกำลังมาจ้ะ
สามารถสามารถรีสอร์ทมาอยู่
เอามาขยายนี่นะ ไปบ้านตาลบ้านหัวทำนบจ้ะพี่น้องจ๋าอันนี้ จากแม่อำเภอมาพาไปเบิ่งในซอยเด้อพี่น้องในซอย ในสิเข้าหมู่วัดโอ้ยน้ำท่วมบ่ได้อีพ่ออีแม่เขาเอ้ยเนาะ ตาดิโตนสาดพี่น้องเอ้ย เขาก็น่าออกรวงว่า พูดพี่น้องเอ้ยลอยน้ำเลยพุ่นพุ่น เห็นแต่น้ำบ่พี่น้องใกล้ๆพุ่น เห็นแต่หญ้าเนาะ นี่
ยังไม่หมด
น้ำมาแล้วโอ้ยทางนู้นท่วมแล้ว เนี่ยเนี่ย น้ำมาเบิดแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า แม่นดีๆพยากรณ์ก็ได้โอ้ยพยากรณ์โอ
มีไหล้ไหลน้ำไหล
ยดูอันนี้นี่ อ่าอันนี้น้ำกำลังมา เขาเริ่มท่วมเลยพี่น้องเอ้ยแต่ที่ต้นศาสตร์ ชาวบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เนาะท่วมหมดแล้ว พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำท่วมพร้อมมารีวิวถนนพร้อมจ้ะ แม่ดูว่าท่วมในหมู่บ้านเขาไปท่วมเลย ในบ้านเขาเจ้าจ้ะ พาเบิ่งถนนพุ่นพาเบิ่งน้ำท่วมพร้อมพี่น้องจ้าพุ่น ว่า เรียบร้อยเบิดเขาเขาน่ะ เขากำลังพอเกี่ยวกำลังงาม มันพอเกี่ยวกำลังแซนแบบว่ากำลังเอาเรื่องเดืองเห็นบ่น่ะกั้นไว้มันก็บ่อยู่ดอกเนาะพี่น้องเห็นบ่น่ะ น้ำกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย อันไปบ้านตาลบ้านหัวทำนบเนาะพี่น้องเด้อ เส้นนี้บ่เคยมาหรอกแต่ว่าพ่อใหญ่พามา ยายก็สิพาเจ้าไปถ่ายคลิปไปเบิ่งถนนหนทางไปเบิ่งน้ำท่วมพร้อมนะ ก็เลยไปก็ไปเถอะ พี่น้องเอ้ยน้ำมึงเนี่ยน่ะ มันกำลังขยายออกมา คนท่านอดินอดินทราย กั้นไว้อยู่ สองข้างทางถนนงามคักดอกไม้ฮะ ทางในหมู่บ้านเขาเจ้าจ้ะ
นี่บ้านตาล
นี่วัดตาลใช่ไหม
อืม
อันนี้วัดตาลจ้ะพี่น้องจ๋า ถึงวัดตาลนะคะ เดี่ยวเขาเมื่อกี้ใช่ไหมวัดตาล เดี่ยวเขาหมู่วัดตาลเมื่อกี้ลืมไทยเลย
เขาก็ยังงาม
อืมหรือว่าลมเบิดยังวะ นอนกระหน่ำเบิด เขาก็งามพี่น้องเอ้ยเขาปีนี้นะปีนี้เขางามปีนี้จ้ะพี่น้องจ๋าแต่หัวปีน่ะแดงเนาะพี่น้องเนาะเพราะเขาเอ่ออันนี้เดียวเรา ไปไหนเนี่ย
มันเขาถึงหนก
อันนี้บ้านหัวทำนบเลยนะจักเดี๋ยว
ถึงยังหรอ จำไม่ได้
ไปซื้อ
ใช่ครับ ใช่ทุกเลย
บ้านหัวทำนบจ้ะพี่น้องจ๋านี่ แยกเข้าไปในซอกในซอยในหมู่บ้านนะพี่น้องพาเบิ่งรอบๆจ้ะ แต่ว่าถามว่าอยู่ไสแพรวาก็บ่รู้คือกันจ้ะ พ่อใหญ่พามา
ไม่แม่นว่า
เดี๋ยวเขาบ้านต้านซะแล้ววะ
เออ เนี่ยเราจะไม่ถึงเลย เรื่องจะไม่ถึงเลย
เรียกแยกกัน
คือจะได้กลับรถเลยจ้ะ
อันนี้อะไรนี่ ศูนย์ชุมชนบ้านตาลเลยเนี่ย
เออบ้านตาล
เขามาผิดพี่น้องจ๋า ถอยดีกว่าพะนะ เขามาผิดอันนี้บ้านตาลอยู่เด้อ
ทางสุดทางสุด
พ่อใหญ่พามาผิดทางพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็สิว่ารถแปลกๆมาหยังอีกสิว่าพอกันพากันเดียวเบิ่งเต็มเปี้ยเลย อันนี้เป็นบ้านตาลนี่จ้ะเขาผิดทาง
ตัวน้ำไหลแรงแรงมันกำลังมา
โอ้น้ำพี่น้องน้ำกำลังมา คนไหลลืดๆๆอยู่ เขาปล่อยอัน เขาบอกว่ายี่สิบแปดยี่สิบเก้าน้ำถึง พี่ไม้นะจ๊ะเนาะมันนี่ก็ยี่สิบแปดแล้วจ้ะ เสียดายแต่เขาเขาเจ้าอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย
เขามันยาวมันยังไม่ออกกลับเนาะ
เออ
ถ้าเขามันยาวเขาก็
เขากำลังอันนี้กำลังอันพ่อบอกไงกันภาษาลาวครับพวกรักพ่อเมาพี่น้องจ๋า กำลังพ่อเฮ็ดข้าวเมานั่นน่ะ บ้านแปลว่าก็เอิ้นเขาพ่อเมา เขาพ่อเกี่ยวมันก็สีเหลืองแก่เนาะพี่น้องเนาะ อันแปลว่าก็ว่าเอ้ยเขาพ่อเมาได้เด้เนี่ยเด้อ อันนี้เป็นเขตบ้านตาลอยู่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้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  เวียนยวนคนนี้นี่ไม่ไหววิทย์คนนี้คน
เขา ริมทุ่งริมนา
เขางามคักปีนี้เนาะดูว่าสุดสายตาเลยพี่น้องเอ้ยสุดสายตาเลย เขานะ งามคักปีนี้นะ ตอนหัวปีก็แดงเนาะพี่น้องเนาะพอมาพอมา ช่วงหน้าฝนตกแล้วโหน้ำมาพี่น้อง น้ำท่วมบ่ได้ปลากล้วย นะพี่น้องเอ้ยเขางามงาม เบิ่งนำแพรวาเลย เขางามคักอีหลีปีนี้นะ เบิ่งในที่น่ะลมมานี่น่ะนาดเด้ เขากำลังพอเมาเด้พี่น้องจ๋า แต่ว่าอันนี้สิเชิงแก่ถ้าว่าเกี่ยวนี้น้ำมาเกี่ยวได้เด้อ มีแต่เขาพี่นี่สุดสายตาเด้พี่น้องเขาเบิด ทางนี้เพิ่นเฮ็ดข้าวเฮ็ดนากันเนาะ อันนี้บ้านหัวทำนบใช่ไหมเนี่ย
บ้านตลาดเจี๊ยบ
อืมอันนี้ตลาดอันนี้ตลาดเกียบจ้ะพี่น้องจ๋า เห็นว่าจ้ะบ้านตลาดเกียบนี่ บ้านตลาดเกียบจ้า เบิ่งพี่น้องเบิ่งเขาให้พี่น้องเบิ่งเขา เขาสุดลูกหูลูกตาเลยจ้ะ
เอามันเริ่มยำเหมือนเนาะตัวยาวความยาวเนาะ
กำลังพ่อเหมาทั้งนั้นเด้อพี่น้องเลย กำลังพ่อเหมาอยู่เด้ เขาน่ะ อิหยังอยู่นะไปไป
แมว แมวมา
แมว ตัวน้อยๆย่างแกรดแกรดอยู่ นึกว่าหนูนะเนาะ
โอ้เขา
บ้านปารังติ บ้านปรัง บ้านปรังเนาะ อ๋อ บ้านปรังปรัง เดี๋ยวไปไหนเดี๋ยวไปนี่นะ เขานี่ก็ได้พ่อ อันนี้ก็ได้เงินก็ได้พ่อเมาแต่พี่น้องจ้ะ อ๋อ ครับไปเท ตลาดเกียบ บ้านหลังนี้งามดีว่ะ สวย
โอ้เขา
เขาพี่น้องเอ้ยบ่งามคักงามแน่ปีนี้เขา งามคักอีหลี งามโพดโพ งามคักเขา ไปว่าลบไปลบมาขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ อันเอากล้องเอาไปเอามาจะให้พี่น้องเห็นเนาะพี่น้องเนาะ นี่เป็นถนนในซอยหมู่บ้านแล้ว
ถนนผ่านแล้วแต่ละหมู่บ้าน
จนว่าบ่จนว่าในหมู่บ้านมารีวิวในหมู่บ้านนี่เนาะโอ้นึกว่าสิเป็นถนนไปจักรลงจักราชยาวๆกว้างๆซั้นเมื่อยห้องน้ำน้ำคักน้ำแน่พี่น้องเอ้ยทางนี้ก็ทุ่งนาเลยพี่น้องเด้อข้าวกำลังอันนี้กำลังเหลืองข้าวกำลังเหลืองพี่น้องเอ้ยนี่งามคักอีหลีข้าวปีนี้พี่น้องอันนี้บ้านหยังบ้านฝรั่งบ้านฝรั่งเนาะบ้านฝรั่งพี่น้องจ๋ารถเกี่ยวพี่น้องเอ้ยพุ่นรถเกี่ยวบ่ทันได้ออกงานปีนี้ข้าวพุ่นพี่น้องเอ้ยสุดสายตาเด้ข้าวข้าวปีนี้งามอีหลีสะออนแรงอันนี้ป่าบักเขือเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็เก็บแตงเนาะโอ้ยแต่สะออนป่าแตงพี่น้องกำลังเก็บอยู่กำลังเก็บอยู่รีวิวในซอยในหมู่บ้านเขานี่ล่ะโลดหมู่บ้านที่แพรวาบ่เคยมาเลยพี่น้องเด้อพ่อใหญ่พามาทั่วทีปทั่วแดนคิดว่าสิพาไปพุ่นถนนสี่เลนที่ไหนได้พามาซอยหมู่บ้านคราวหน้าบ่ต้องพาไปก็ได้มั้งแบบนี้
เออที่พาไป
เบิ่งข้าวล้มพี่น้องเอ้ยพุ่นข้าวล้มพี่น้องแต่สะออนแต่เสียดายพี่น้องล้มเบิดว่าข้าวมันงามปีนี้ลมก็แรง
มันมาผิดทางเอง
ไปเข้าบ้านตลาดเจี๊ยบพี่น้องสิไปไหนสิเลาะไปไหนสิ
ถูกทางโน้น
โอ้ยทางนี้เคยมาว่าเคยเห็นไหมบ่
ถูกทาง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเบิ่งแหน่พุ่นเบิ่งแหน่พุ่นน้ำน้ำน้ำพี่น้องเอ้ยน้ำ
น้ำมูลเลยอันนี้
น้ำมนต์ไหลหลั่งอยู่เนาะ นี่ ฟังนี่ก็ท่วมบ่ได้พี่น้องเอ้ย เรียบร้อยไว้ละแม่เสียดายข้าวเลยพี่พ่ออีแม่ข่อยท่วมเบิดพี่น้องเอ้ย ท่วมคักท่วมแน่โห โอ้ย ตาที่ต้นสาดแต่ของให้แต่ของหน้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ไม่ที่หนาตรงนี้
เนี่ยเบิ่งทางนี้พี่น้อง
มันกำลังมาอีกนี่
เนี่ยเบิ่งเอาเนี่ยท่วมคักท่วมแน่น้ำ น้ำมันมันมันขึ้นจากอันนั้นมาแล้วนั่น เนี่ย แม่เขาที่ต้นสาดเนาะท่วมเบิดพี่น้องเอ้ย
มันดัน
พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำท่วมพอ
มันดันอยู่ตรงนี้อยู่เลยเนาะ
มันอยู่ตรงนี้แต่เขายังไม่ปล่อยออกไป
มันยังดันลงไปไม่ถึง
เออมันยังไปไม่ถึง ท่วมเบิด พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำท่วมเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็สิตั้งชื่อว่าพาพี่น้องมาเบิ่งน้ำท่วม น้ำท่วมเขาให้ให้ให้หน้าเนาะ ท่วมเบิดพี่น้องไอ้ตาที่ต้นเจ้าของเขาเฮ็ดขึ้นมากำลังพ่อแก่แล้วก็ น้ำท่วมเบิด เนี่ยท่วมเบิดแล้วพี่น้องอันนี้ ท่วมเบิด
มาผิดทาง
เด้สีเด้นี่เด้ นี่เด้เด้ไปใส่บ่โป๊ปัวปัวปัว ท่วมเบิดแล้วพี่น้อง เบิ่งนี่มิดแล้วจ้าพี่น้องจ้า
โอ้มาถูกอยู่เว้ย
อันนี้มิดแล้วเนี่ยถึงไหม
คือ
ฮะ
คือทางนี้
ก็ถึงทางตัว ผมบ่ถึงทางก็สิลงน้ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยเบิ่งเอาพี่น้องจ๋าท่วมหมอกกอกแล้วจ้า มาเบิ่งน้ำแพง อันนี้เขื่อนนี้ไง
แล้วมูลครับ
อันนี้ลำจักราชเลี้ยวไปทางนี้คือ อันนี้อำเภอจักราชจ้ะแยกมาเจอ อำเภอจักราชยี่สิบสาม พี่น้องเอ้ยอันนี้น้ำมูลนี่
ครับ
น้ำมูลอังขึ้นมาท่วมหน้าเขาเลยจ้ะพี่น้องจ้า มาเบิ่งภาพพี่น้องมาเบิ่งน้ำแกงภาษาลาวก็เอิ้นน้ำแกงภาษาไทยก็เอิ้นน้ำท่วม คลิปนี้มันกะสิยาวเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้
มันไปตายตรงสะพาน มันไปตายตรงสะพาน
เออ เดี๋ยวก็ถ่ายไป เบิ่งตรงสะพานก่อนเนาะ ขึ้นสะพาน เอ็นพี่น้องเอ้ยผู้คนบ้านหลังนั่นน่ะ เสร็จเรียบร้อยแต่เพิ่นทางพุ่นเรียบร้อยท่วมแล้วจ้ะ ท่วมแล้วพุ่น นี่
มึงตายไหมล่ะ
บ่ ขี้คร้าน
อันนี้ได้ป่ะ
นี่ ทางนี้พี่น้องจ้ะ นี่
น้ำมูล
อืม น้ำมูลจ้ะนี่นะ แต่ว่าท่วมเขา ท่วมเขาให้ให้ให้หน้าท่วมบ่ได้จ้ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดบักกระดิ่งจ้ะเพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของสาวลาวพากินแพรวาเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องที่เขามาเบิ่งคลิปแพรวาขอพบเจอแต่ความสุขความเจริญจะก้าวหน้าอย่าเจ็บอย่าไข้เมื่อใส่ได้หลายเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายจุ๊บๆจ้า
เอาเรือมาส่ง